บ้านที่สวยน่าอยู่สบายเนี่ยหาที่ไหนมันก็หาได้ใช่ไหมครับ แต่ คุณมีสตังค์หรือเปล่าอันเนี้ย ถูกไหมครับ อันนี้ไม่ได้มาแบบว่าอะไรนะ ของดีราคาแพงคุณก็ต้องมีสตังค์ครับ แต่อย่างเราเนี่ยก็เป็นคนวัยทำงานเนาะเริ่มต้นสร้างครอบครัว ก็ใช่ว่าจะหาบ้านที่อยู่อาศัยในราคาที่สมเหตุสมผลไม่ได้ อยู่กับแอนดี้แล้วมันต้องมีสิครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในโครงการทาวน์โฮมครับ ที่บอกเลยว่ามัน work จริง ๆ สมเหตุและสมผลครับ เพราะว่าเงินที่คุณจะจ่ายไปนั้น อาจจะดูเล็กๆ แต่ได้ของใหญ่แบบไซส์ XL ครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะครับ ครอบครัวใหม่ ครอบครัวที่ขยายอยู่กันได้แบบยาวกันนานเลยทีเดียว พร้อมไหมครับ และคุณเชื่อผมไหมครับ ว่าผมพูดเวอร์หรือเปล่า ถ้าไม่งั้นผมมีเครื่องการันตีครับ คุณฝ้าย จริงหรือเปล่าครับที่ผมพูดมา
จริงค่ะ คุณแอนดี้ต้องโครงการที่นี่เลยค่ะ โครงการชวนชื่นทาวน์บางใหญ่ค่ะ
เย้ โอ้โห สวัสดีคุณฝ้ายครับ
สวัสดีค่ะ
มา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 โอ้โห วันนี้เราได้เจอฝ้ายชวนชื่นเจ้าเก่าเวลาเดิมกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ตรงไหน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ซอยวัดพระนอนค่ะ
อ่า วัดพระนอนคุณผู้ชมครับ
เข้ามาประมาณ เจ็ด กิโลนะคะ แต่ระหว่างทางที่คุณแอนดี้เข้ามาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีความเป็นชุมชนเก่านะคะ
อ่า อืม ครับ
แล้วก็มีตลาดสดนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยคือโดยรอบเลยค่ะ
อืม แล้วก็เซเว่นมีไหม
มีค่ะ
น่านะฮะโลตัสมีไหม
โลตัสก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะคะ
ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็มีตลาดสดค่ะ จากตัวโครงการไปถึงเนี่ยไม่ถึง สอง กิโลนิดเดียวเอง
แป๊บเดียวเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะพื้นที่ของเรานะคะมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด ไร่กว่านะคะ
อืม
อ่าจุดที่เราอยู่ตรงนี้คือแค่คลับเฮาส์นะคะ
อืม
เรายังมีพื้นที่สวน แล้วก็มีแยกในส่วนของสนามเด็กเล่นนะคะของเด็ก แล้วก็มีรองรับสำหรับผู้สูงอายุผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
อ่า นะครับ
อ่า ต้องมองก่อนขวามือ อันนี้เป็นล็อบบี้นะคะ
ครับผม
เวลาที่ลูกบ้านเนี่ยค่ะ หรือว่าคุณแอนดี้มาเนี่ยนัดเจอกันจุดนี้ได้เลยจุดแรก
เอาตรงนี้เป็นด่านแรกก่อนเลย
ใช่ด่านแรกเลยค่ะ
นะ ครับ
ซ้ายมือของเรานะคะสระว่ายน้ำ
อืม
ค่ะสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นระบบเกลือนะคุณแอนดี้
โอเค
ค่ะ แยกเป็นสระเด็กกับสระผู้ใหญ่ให้ใสปิ๊งมากค่ะ
ใสปิ๊งเลยทีเดียว อ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็ซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นฟิตเนสให้นะคะ แยกห้องน้ำชายหญิง แล้วก็มีผู้สูงอายุให้ด้วย แยกให้เรียบร้อย
โอ้เยี่ยมเลยทีเดียวนะแล้วก็เห็นเนี่ยที่บอกว่าผู้สูงอายุนี่ก็จะมีแบบทางเดินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขึ้นแบบเนียนๆสบายๆเลย
ก็แยกเป็นทางขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ
นะครับผมอ่ะ
ค่ะ
นะ อย่างนี้เราไปดูกันเลยไหมครับ
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวพาขับรถรอบชมสวนเลย
ไปครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ แล้วก็เป็นสนามเด็กเล่นอ่านะคะ
อืม
ก็ให้เด็กๆมาเล่นตรงนี้ได้
อ่า นี่ไง
ใช่ แล้วก็จะมีในส่วนของต้นไม้ใหญ่ตรงกลางด้วย
อ่า
ค่ะ ตรงนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเล่นออกกำลังกายให้กับผู้ใหญ่ด้วย
อ่า
อ่า ค่ะ
หลังไหนเอ่ย
ถึงแล้วหลังนี้เลยค่ะ
อ๋อนี่แหละครับโอเค
ใช่ค่ะ
นี่คือหน้าตาของชวนชื่นทาวน์บางใหญ่นะครับ
สวยไหมคะ
สวยมากๆครับสีผมชอบสีมาก
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นสีใหม่เลยนะคะ คุณแอนดี้
เนาะ
อ่า ค่ะ อันนี้เป็นโซนใหม่ที่จะพาคุณแอนดี้มาดูค่ะ
ครับผมอันนี้สีนี้มีบ่งบอกถึงอะไรบ้างไหม
ก็ด้วยการออกแบบนะคะนี่ก็จะเป็นแบบว่าบ้านสไตล์
อ่ะฮะ
Garden Home นะคะ
อ่าก็คือเอาเป็นลายสีอิฐอิฐมาหน่อยใช่ไหม่
ค่ะ ใช ค่ะ
นะครับผม
แล้วก็ตัว facade บ้านนะคะ ที่คุณแอนดี้เห็นนะคะ เราก็จะดีไซน์ตรงระเบียงห้องนอนใหญ่นะคะ
ครับ
ให้มีลวดลายนะคะ ให้ดูเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะตอบโจทย์ลูกค้า
ดูดีครับ ดูจากตาเปล่าแล้วอันนี้หน้ากว้างนะประมาณเท่าไหร่ฮะห้าจุด
หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด
ห้าจุดเจ็ด นะครับผม
ใช่จอดรถในบ้านได้สองคันสบายๆ ปิดประตูได้เลยค่ะ คุณแอนดี้
และจำนวนยูนิตล่ะ
ที่นี่นะคะมีทั้งหมด สามร้อยสามสิบห้า ยูนิตนะคะ
อ๋ อ
ค่ะ แต่ว่าโซนที่เราเปิดขายนะคะ โซนใหม่คุณแอนดี้ที่เราขับรถมาใกล้พื้นที่สวนส่วนกลางนะคะ
อ่าอ่า สามร้อยสามสิบห้า ยูนิตบนพื้นที่ สามสิบเจ็ด ไร่คุณผู้ชมครับลืมถามไปด้วยเมื่อกี้ที่ขับรถมาถนนกว้างมากเลยอ่ะกว้างเท่าไหร่
ถนนกว้าง สิบหก เมตรนะคะ
สิบหก เมตรใช่ไหมครับ
ค่ะ ถนนในซอยนะคะ กว้าง แปด เมตรค่ะ
อ่าโอเคเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะเป็นไงเชิญเลยครับมา
ค่ะไปเลยค่ะ ค่ะ
เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาสู่ในบ้านของเราแล้วนะครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ถามเลยว่าชื่อบ้านของเรามีไหม
มีค่ะ ชื่อแบบบ้าน Blooming นะคะ
Blooming แม่ชื่อแบบว่าเข้ามาอยู่แล้วจะทุกอย่างจะ
ค่ะ
bloom กันไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่ะแน่นอนครับแต่เรายังไม่ได้ถามคุณเลยนะว่าก่อนที่ไปดูกันเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยกี่ห้องน้ำห้องนอนยังไงครับ
ตัวพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ตัวระดับความสูงนะคะ
อืม
ในส่วนของชั้นล่างเนี่ยอยู่ที่ สองจุดหกห้า เมตร
โอเค
ค่ะ ฟังก์ชันบ้าน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และก็ สอง ที่จอดรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่คือทาวน์โฮมใช่ไหมเนี่ย
นี่คือทาวน์โฮมค่ะ
แม่ให้มาสักเหมือนบ้านเดี่ยวเป๊ะเลยนะฮะ
ก็เทียบเท่าได้เลยค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็คือนั่นหมายความว่าก็ตกอยู่ราวๆประมาณถ้ามุดเป็นพื้นที่ของที่นี่ก็ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวา เป็นพื้นที่เริ่มต้นแปลงกลางนะคะ แต่แปลงริมก็แล้วแต่ขนาดที่ดินแตกต่างกัน
เริ่มต้นด้วย มีสุดถึงเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ ห้าสิบ ตารางวาเลยค่ะ
ห้าสิบตารางวาของทาวน์โฮมนี่เท่ากับบ้านเดี่ยวผมเลยนะเนี่ย
ค่ะ ก็จะเป็นแปลงริมมีพื้นที่ด้านข้างค่อนข้างเยอะค่ะ
และคุณเชื่อไหมครับถ้าคุณรู้ว่าราคาเท่าไหร่คุณจะต้องตกใจมากๆเลยทีเดียวแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละโซนแต่ละมุมบ้านของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
ค่ะ ในส่วนของจุดตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องรับแขกนะคะค่ะ
ครับ
ขวามือห้องน้ำเนี่ยสามารถอาบน้ำได้นะคะ
อ่า
แล้วก็เราเตรียมในส่วนของตำแหน่งติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย
เรียบร้อยแล้ว
มีพัดลมระบายอากาศให้เลย นี่คือมาตรฐานของโครงการที่ให้เลย
อืม เยี่ยมเลยทีเดียวนะครับและสังเกตว่าการที่เราเดินเข้ามาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ยังรู้สึกว่าเรายังเหมือนอยู่ข้างนอกนะ เพราะว่าด้วยความที่เนี่ย
กระจกเป็นบานใหญ่
กำแพงเนี่ยเป็นกระจกทั้งผนังเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ก็ตามภาษาหน้าบ้านที่เราออกแบบเลยค่ะ
เอาให้มันล้อไปกับ
ตัวระเบียงห้องนอนใหญ่
รั้วข้างบน เยี่ยมเลยครับอ่ะถัดมานะครับจากห้องรับแขกนะครับก็เป็นส่วนของโต๊ะทานข้าว
ค่ะ ค่ะจุดนี้นะคะพี่แอนดี้สามารถนั่งได้ถึงหกที่นั่งเลย
นะครับ และความใหญ่แบบนี้แหละ นี่คือเขาเรียกว่าเป็นเป็นภาพลักษณ์เป็นที่จดจำ
ค่ะ
signature ของชวนชื่นเลยนะเพราะว่า
ใช่แล้ว
โดยปกติเราก็จะสังเกตว่า เอ๊ะทาวน์โฮมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบพื้นที่เต็มที่ก็สี่ที่นั่ง
อ๋อ นี่ได้ถึงหกที่นั่งเลย
นี่หกที่นั่งเลยคุณผู้ชมครับมันใหญ่จริงๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ ถัดมาจากโต๊ะทานข้าวไปดูครัวกันบ้างดีกว่า
ได้
มา
ค่ะ
นี่แหละครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
นะ
เป็นไงบ้างคะครัวของเรา
เดี๋ยวก่อนนี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยสองเมตรเท่าไหร่เนี่ย
เออสำหรับบ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะสองเมตรกว่า
อ่ะฮะ
แต่ถ้าเป็นมาตรฐานก็อยู่ที่ สอง เมตรค่ะ
ใช่ไหมแต่ผมดูรู้สึกมันใหญ่มากเลยอะนะฮะ
เราตกแต่งให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างนะคะ
นะฮะคุณสามารถทำอย่างนี้ได้จริงๆเพราะว่าหลังตรงนี้เนี่ยตรงพื้นเนี่ยใต้พื้นมีเข็มเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราลงเข็มให้เท่ากับตัวบ้านนะคะแล้วที่สำคัญอีกหนึ่งข้อยังไม่ได้แจ้งคุณแอนดี้ไป
อ่า คือ
โครงการนี้มีการวางระบบท่อปลวกให้เรียบร้อยด้วย
ขอบคุณมากเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
<laughs> นะก็หายห่วงนะพอปลวกมาที่ไรเนี่ยเราเหนื่อยกันทุกทีเลยนะครับโอ้
ค่ะ ค่ะอันนี้เราเตรียมให้เรียบร้อย
มาที่หนึ่งห้องนะครับห้องนี้ผมก็กล้าพูดได้เลยว่าไม่เล็กเลย
ค่ะ ห้องนี้นะคะเราจะเป็นห้องนอนที่สี่ให้นะคะ
อ่า
สิ่งที่คุณแอนดี้เห็นตู้เสื้อผ้านะคะ หรือจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งอ่าอันนี้ก็เป็นห้องนอนได้
อืม
หรือคุณแอนดี้จะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานก็ได้
อ่าหรือว่าใครที่เป็นแบบทาสน้องแมวน้องหมาอะไรเงี้ยผมว่าเพื่อไม่ให้มีมีกลิ่นเล็ดลอดออกไปอ่ะทำห้องนี้โซนนี้เนี่ยเป็นของเขาไปเลยก็ได้
ค่ะ สามารถทำได้ค่ะ
นะครับเพราะมีหน้าต่างอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มุมด้านขวานี้ก็เป็นหน้าต่างที่เราเตรียมให้เรียบร้อยเลยนะคะ
เออนี่เป็นเป็น bay window ให้อย่างนี้เลยปะคะ
ใช่ค่ะ แบบนี้ให้เลยค่ะ
คือสามารถเปิดอย่างนี้ได้เลยเหรอ
เปิดได้เลยค่ะ
ว้าว
เชิญค่ะ
อ่าขึ้นไปชั้นสองกันดีกว่า
ใช่ นี่ก็เป็นส่วนห้องน้ำที่คุณแอนดี้บอกไปใช่ค่ะ
อ่าอยู่ตรงหน้านี้เห็นไหมคุณผู้ชมครับใกล้นิดเดียวเลยนะครับเห็นไหมคุณใส่ตรงนี้เข้าไปอีกเนี่ยที่ชั้นวางทีวีก็ยังสบายเลย
ค่ะ วางทีวีได้ถึง ห้าสิบสอง นิ้วเลย
สบายมากโอเคครับมาขึ้นข้างบนดีกว่า
ค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูชั้นบนเลยค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นแค่ห้องโถงนะแต่อย่างที่เราบอกกันไปครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยชั้นบนนี้ก็ต้องมีสามห้องนอน
ค่ะ สองห้องน้ำ
สองห้องน้ำก็คือหนึ่งห้องน้ำนั้นอยู่ใน master อยู่แล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูไหมว่ามันพิเศษยังไง
ดูดีกว่า และมีไฮไลท์อะไรเด็ดเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับมา
ค่ะ
นี่ครับโอ้โหห้องนอน
กว้างไหมคะ
กว้างมากและสูงด้วยอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าความกว้างเนี่ยคือ ห้าจุดเจ็ด เมตรนะ
อ๋อเท่ากับหน้าบ้านเลย
เท่ากับหน้าบ้านเลยค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วในส่วนของความสูง สองจุดแปด เมตรค่ะ
นี่กำลังจะบอกอยู่ว่าสูงกว่าข้างล่างอีกอ่ะนะครับ
ค่ะ
สองจุดแปด เมตร
สองจุดแปด เมตร
โหยิ่งทำให้ห้องนี้แบบนอนสบายเลยทีเดียวนะครับแล้วดูหน้าต่างสิขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ดู
มีช่องแสงเปิดค่ะเรียบร้อยเลย
โอ้โห นี่ก่อนถึงห้องน้ำมี walk-in closet อยู่ตรงนี้แล้วด้วยนะ ดู
ค่ะ
นี่ทำแบบว่าตัวแบบคล้ายๆเป็นกึ่งโซน area ของเขาเลยนะครับ
เราแบ่งฟังก์ชันพื้นที่ไว้ให้นะคะก็อันนี้จะเป็นในการในส่วนตกแต่งให้ลูกค้าดูค่ะ
ดีครับดีมาก โอเคครับได้ครับ
ค่ะขวามือก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ
มาเลยครับ
ก็สุขภัณฑ์ที่นี่นะคะจะเป็นของโมเกน
โอเค
ค่ะนะคะ ก็แยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้นะคะ แล้วก็เตรียมในส่วนของจุดติดติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อย
ดีมากดีมากเลย
ค่ะ มีพัดลมระบายอากาศให้ด้วยนะคะ
ก็คือได้ทุกอย่างแบบนี้หมดเลย
ตามนี้เลยค่ะ
นะคุณผู้ชมครับ
ถัดมาขวามือจะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่สองนะคะห้องนี้ค่อนข้างใหญ่กว่าห้องนั้นนิดนึงนะคะค่ะ
อ่า โอเค โอเค ได้ครับ
อันนี้ก็จะแชร์สำหรับให้ห้องนอนสองกับห้องนอนสามค่ะไปดูเลยค่ะ
ไปครับมา
แต่ว่านี้เราตกแต่งไว้อยู่ที่สามเมตรนะคะ
อืม
สเปซตรงนี้ก็เลยค่อนข้างกว้าง
ก็ดีครับก็ดูโปร่งดี
ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของบานหน้าต่างให้เรียบร้อย
โอเค
ค่ะ
ไปดูห้องเดียว
ไปอีกห้องหนึ่งค่ะ ถัดมานะคะห้องนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่สาม
อืม
แต่ว่าการตกแต่งดีไซเนอร์เนี่ยคือเขาทำเป็นห้องเป็นห้องตกแต่งต้นไม้นะคะอ่าค่ะ
อื ม
ก็คือเปลี่ยนจากห้องนอนทำเป็นห้องอื่นๆได้
โอเคนะครับก็ก็ยังถือว่าคุณเอาโต๊ะเข้ามาวางไว้กลางห้องนะครับก็ยังมีพื้นที่ในการที่จะเดินก็ถือว่าเป็นห้องที่กำลังพอดิบพอดี
ค่ะ พอดีค่ะ
แต่นี่น่าจะเป็นห้องนอนที่สาม
ห้องนอนที่สามค่ะ
นะครับผมโอเคครับมีหน้าต่างอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อย
มีหน้าต่างให้เรียบร้อยค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับคุณคิดว่าราคาของบ้านหลังนี้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปรู้กัน
ได้เลยค่ะ
เชิญครับ นะคุณผู้ชมครับอย่างที่เราเห็นกันไปแล้วนะครับบ้านใหญ่แล้ว เอ็กซ์แอล
ค่ะค่ะ
กันแล้วเนี่ยส่วน Facility ก็ใหญ่ตามด้วยเหมือนกันมีทั้งโอ้โหคลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำสวนขนาดใหญ่ทั้งให้คุณเด็กและก็คุณผู้ใหญ่ด้วย
ค่ะ แน่นอนค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะ เราคำนึงถึงสุขภาวะที่ดีของลูกบ้านด้วยค่ะ
นี่เราเพิ่งเปิดขายกันใช่ไหมฮะ
ก็ตอนนี้เราเปิดขายเฟสที่สองแล้ว แล้วก็ในส่วนของการเข้าออกลูกบ้านของที่นี่นะคะ เราเข้าด้วย Access Card นะคะ เราให้ลูกบ้านนะคะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะคะ มี ซี ซี ที วี รอบโครงการด้วยค่ะ
โอเคนะหายห่วงนะคุณผู้ชมครับและรวมไปถึงรอบๆบริเวณของโครงการมีอะไรบ้างอ่ะ
โดยรอบของโครงการนะคะ เราก็จะใกล้เซ็นทรัลเวสเกตอีเกียนะคะ เพียง เก้า กิโลนะคะแล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะเพียงเก้า
อืม ครับ
กิโลเหมือนกัน แล้วก็การเดินทางเข้าเมืองค่ะ ใกล้ทางด่วนศรีรัตน์นะคะก็สะดวกสบายเช่นกัน
อืม นะครับก็ลองกันมาดูนะอย่าลืมนะย้ำอีกทีโครงการของเราเนี่ยอยู่ในซอยของอะไรครับ
ซอยพระนอนค่ะ
ซอยพระนอนนะครับผมก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับและมาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยดีกว่าที่ผมย้ำนักย้ำหนาเลยว่า
แน่นอน ค่ะ
คุณจ่ายน้อยนิดแต่คุณได้บ้านหลังใหญ่ เอ็กซ์ แอล
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาต้องพิเศษแน่นอนนะคะ ราคาของเราเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น นะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆตามมาด้วยเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนคุณเลยบอกสองล้าน ห้าแสนเก้าหมื่นคือบ้านบ้านไซส์นี้เลยนะ
ห้าแสนเก้าหมื่นบาท ได้บ้านไซส์นี้เลยค่ะ
อ่าแต่สมมติมากกว่านั้นก็คือเกี่ยวกับที่ดินรอบข้าง
ก็อยู่แล้วแต่ขนาดที่ดินที่ลูกค้าเลือกนะคะ อาจจะได้แปลงมุมพื้นที่ใหญ่มากขึ้นนะคะ
อืม ก็บวกตรงนั้นไป
ก็เป็นอีกราคาหนึ่งค่ะ
และโปรโมชั่นที่ว่ามีอะไรบ้าง
โปรโมชั่นนะคะ เราจะฟรีในส่วนค่าธรรมเนียมในการโอนกรรมสิทธิ์นะคะ
ครับ
ค่าจดจำนองนะคะ
อืม
ค่าติดตั้งมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ แล้วก็ค่าบริการสาธารณะเราฟรีให้ถึง
อืม
สาม ปีเลย อีกปีสุดท้ายนะคะ ที่เราให้สำหรับลูกบ้านนะคะ เราฟรีประกันสุขภาพให้ หนึ่ง ปีเลย เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงปลายปีนะคะ เราก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะคะ
อืม จริง
ค่ะ ต้องพิเศษอีกข้อหนึ่งคุณแอนดี้
อืม
ลูกค้านะคะดูสื่อจาก Home Buyer Guide ฝ้ายต้องให้แอร์ห้องนอนใหญ่เพิ่มอีกหนึ่งเครื่องด้วย
Yes โอเคกี่ บี ที ยู ยังไงฮะ
หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บี ที ยู ค่ะ
โอเคเลย
ของไดกิ้งนะคะ
ของไดกินด้วยคุณผู้ชมครับก็ถือว่าอันนี้ทำการบ้านให้แล้วนะครับลองเข้ามาดูกันได้นะครับชอบหลังไหนก็จองกันได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
อ่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะฮะสุดที่รักของเรานะคุณฝ้ายนะครับที่พาเรามาดูชวนชื่นชวนชื่นเกือบทุกๆโครงการเลยทีเดียว
ค่ะ ยินดีมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ